ครับแล้วก็เขาบอกว่าเขาอยากทำเพลงนี้เนี่ยเพื่อเป็นเพลงประจำจังหวัดลำปาง ซึ่งตอนนี้เราจะสังเกตว่าแรปแนวเพลงแรปที่กลับมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยอยากทำกลุ่มแรปลำปาง ซึ่งคนที่ร้องมีทั้งหมดอยู่ที่เห็นเนี่ยประมาณ 3 คน 3-4 คนซึ่งเป็นแรปเปอร์เป็นคนลำปางทั้งหมดนะครับ แต่งโดยคนลำปาง produce โดยคนลำปาง แล้วก็มีเพื่อนๆจากเชียงใหม่ช่วยกันหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแต่การฟังนะฮะก็คงจะฟังกันทั่วโลกแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปหาดูได้ เขียนว่า welcome to lampang city ใน YouTube นะครับ ช่วยกันดาวน์โหลดช่วยกันฟังนะครับ แล้วก็คิดว่าอีกต่อไปเพลงนี้จะเป็นเพลงประจำอีเวนต์ของจังหวัดลำปางแน่นอน เพราะว่าครบ เห็นว่าเราจะไปเอาแข่ง To Be ด้วย เอาเพลงนี้ไปแข่ง To Be อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม นะฮะเอาละเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเรารอท่านคณะกรรมการได้รวมคะแนนกันก่อนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามีน้องๆที่แข่งขันเนี่ยโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเรามี 20 คนแต่ 20 คนมาตรฐานสูสีคู่ขี้กันมากนะครับ ใกล้กันมากๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีแบบว่าโดดขึ้นมา แต่ก็โดดแบบสูสีกันอีก เพราะฉะนั้นปีนี้วันนี้ทุกท่านที่มานั่งฟังตรงนี้นะครับ ก็จะได้ฟังเพลงจากนักร้องที่มีคุณภาพ อันนี้เด็กอายุไม่เกินม.6 นะครับ ก็ประมาณ 17 ขวบ 18 ขวบประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าโอกาสต่อไปวาระต่อไปเมื่อเรามีโอกาสได้
เข้า YouTube พิมพ์มายากลลำปางทีวีนะครับ
แข่งขันรุ่นประชาชนทั่วไป
หรือเหน่งกิตทัศน์ X Factor Thailand ใต้คลิปจะมี RICS List List
เรา คงจะได้ฟังเพลงที่ เพราะกว่านี้แน่นอนนะครับ
กดใต้คลิป List List นะครับ ก็ดู 140 คลิป
ประชาสัมพันธ์กันก่อนละกันวันพรุ่งนี้ที่นี่นะครับจะมีการประกวดมิสเตอร์ลำปางมอเตอร์โชว์
เนาะ ดู 140คลิป แล้วก็รายการทีวีต่างๆ เสร็จแล้วใต้คลิปนี้ก็คงจะเป็น
2019ก็ประกวดหนุ่มหล่อ
ช่อง Travel Thailand นะ กดติดตามช่องนี้ด้วยก็ได้โอเคมี
มิสเตอร์ลำปางมอเตอร์โชว์นะครับวันพรุ่งนี้
2 ช่องเนาะ
ใครอยากดู
List List กับ Travel Thailand
หนุ่มๆบ่าวหล่อๆ
แต่ช่อง List List ต้องไปกดดูที่ YouTube มายากลลำปางทีวีหรือเหน่งกิตทัศน์
ซิกแน่นๆกล้ามบิ๊กๆนะฮะ มาดูกันได้แล้วก็เขาหล่อมากเขาก็เก่งมากด้วยนะครับวันพรุ่งนี้มาชมกันได้
X Factor Thailand โอเคนะครับ
ส่วนวันพุธ วันพุธนะฮะ ผิดวันอังคารก่อน วันอังคารจะมีการประกวดนะครับลำปางมอเตอร์โชว์ Big Band Contest นะครับวันนี้เราฟังร้องเพลงไปแล้วแต่วันอังคารเนี่ยมันจะมีวงดนตรีซึ่งวงดนตรีเนี่ยเป็นวงดนตรีจากเด็กๆทั่วจังหวัดลำปางแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าจะมีจากที่อื่นมาด้วยหรือเปล่านะฮะแต่ต่างอำเภอมาแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะได้ฟังเพลงที่เพราะมากๆนะครับ แล้วก็เป็นบิ๊กแบนด์ด้วยบนเวทีขนาดนี้ระบบเสียงที่ดีที่สุดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมาฟังกันนะครับ วันอังคารนี้นะครับ กับลำปางมอเตอร์โชว์ Big Band Contest นะครับ
วันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน
ส่วนวันพุ ธนี้ใครที่เป็น FC พี่มอสปฏิภาณปัทวิการนะครับพี่มอสจะมานะฮะ40 กว่าๆยังหล่ออยู่เลยยังหล่อเจอกันล่าสุดนี่พี่มอส ยังไม่แต่งงานอ่ะตอนนั้นเจอกับนางนะตอนนี้นาง